เป็นของนักร้องลูกทุ่ง แดนไกลไผ่พิรพร
มาแล้วจ้า เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือควบควายสายสาวสวยวิจิตรากับเจ้าแม่ทำเนียมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเต็ดเต็กระจายกันเป็นหมอกกันในขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรจะเป็นของกันตอนนี้ผ่านไปแล้วร้อยยี่สิบเมตรของคุณพยานเจ๊ตุ๊กครับคุณจุงสิงห์งานชนบ้านอยู่ที่บ้านในร่องน้ำสีแดงพี่นางสาววิจิตราสาวสวยวิจิตราลงน้ำสีแดงจะสามารถผ่านเจ้าแม่ธรรมเนียมอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินได้หรือไม่ต่างคนต่างยิงต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างยิงกอดคอกันหัวท้ายติดกันครับใครอยู่ใครจะไปกันเลย
ท่านผู้ชมสาวสวยวิจิตราสวยวิจิตราสวยวิจิตราต่างคนต่าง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 สาวสวยวิจิตราแม่ทำเนียมวิจิตรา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 สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ย มันเสียเปรียบที่ยนว่า สาวสวยก็เป็นเด็กน้อยกับเจ้าแม่เนี่ยนะเนาะ
มาฟังการประกาศผล การแข่งขันครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ ยี่สิบหก ร่องกล้วยสายระหว่างเรือสาวสวยวิจิตราร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม แปดเก้า ร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือสาวสวยวิจิตราเป็นฝ่ายชนะค่ะ
และ
หมายด้วย
ครับผม เอาละครับค่อนข้างจะออกยากแล้วครับเพราะว่า ออก มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูรอบนี้ครับเจ้าแม่กับสาวสวยสาวสวยกับเจ้าแม่มาดูครับใส่กันมาน้ำแตกน้ำแตกออกมาแล้วใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูในเที่ยวนี้จะมีเที่ยวที่สามหรือไม่มาดูว่าการล้างแค้นจะเป็นผลหรือไม่เจ้าแม่ธรรมเนียมที่พ่ายแพ้มาก่อนในนัดแรกจะสามารถทะเยอทะยานเอาชนะสาวสวยจากวิจิตราได้หรือไม่ต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างไปหัวท่านถือไม่อยากดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะแต่กระจายกูหอยปลาลงปีกนี้ไปตอนนี้อยากดูออกเปิดไม่ไปเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์สองเข้าเกียร์สามไปกันละเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมว่ายังไงฟ้องเพื่อเขาว่าจะได้มากับเพื่อสาวสวยสวยสวยใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปถูกถูกจะไปจะไปจะไปวิจิตรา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 หมดแล้ว เข้าเส้นชัย
เอาแล้วเอาแล้ว จะเป็นหนังมด หรือหนังมดดาว
มาฟังผลการตัดสินครับท่านผู้ชม
เอาละวะ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ ยี่สิบแปด รอบควายสายเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม แปดเก้า ร่องน้ำแดงกับเรือสาวสวยวิจิตราร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือสาวสวยวิจิตราเป็นฝ่ายชนะค่ะ